ล้วงลับพระเอกสามีแห่งชาติ ไม่โสดแล้วเอแต่งงานมานาน สิบห้า ปี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มสุดฮอตที่มีผลงานโด่งดังมากจากซีรีส์เรื่อง Love to Hate You สำหรับนักแสดงหนุ่มดีกรีสามีแห่งชาติคนล่าสุดของวงการบันเทิง ยู ที โอ ยู ที โอ โอ รับบทเป็นนำกังโฮ นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่วัย สี่สิบเอ็ด ปี ยู เอ ที โอ ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศมาตั้งแต่เด็กๆและเห็นแบบนี้สาวๆทั้งเอเชียก็ต้องอกหักกันไปตามๆกันเพราะเขาไม่โสดเพราะเอแต่งงานกับภรรยาคนสวยมานานถึง สิบห้า ปีแล้ว สำหรับนิกิ เอส ลี ภรรยาของยูแทโอ เธออายุมากกว่าสามี สิบเอ็ด ปี และมีเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงด้าน Conceptual Photography เส้นทางความรักของทั้งคู่ เจอกันครั้งแรกในตอนที่ยูแทโอทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านอาหาร และออกมายืนพักอยู่ด้านนอก แล้วก็เห็นผู้หญิงเดินมาไกลไกลเป็นคนที่ตรงสเปคเลย เขาก็มองเธอ เธอก็มองมาที่เขา พวกเขาสบตากันจนเธอเดินลับสายตาไป แทโอยังเล่าว่าจากนั้นเขาก็เข้าไปทำงานต่อในร้าน ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งนิกีก็กลับมาที่ร้านที่เขาทำงาน แล้วก็ได้พูดคุยกัน